ใครที่บอกว่าพระเจ้าลงโทษอย่างงู้นโควิดเนี่ยพระเจ้าลงโทษเห็นไหมสงครามพระเจ้าลงโทษพวกนี้ทำผิดพระบัญญัติประการที่สองนะครับออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ พระเยซูเจ้าเตือนเราว่า ระวัง มี3อย่างที่เราเรียนรู้จากเรื่องราวของประกาศกโยนา พระเจ้าลงโทษ การกลับใจ และการให้อภัย แต่ถ้าเรา แฟร์กับพระเยซูเจ้านะครับ พระเยซูเจ้าไม่เคยสอนว่า พระเจ้าลงโทษ แต่พระองค์สอนว่า พระเจ้ารักเรา และอยากให้เรารักกันและกัน และให้เราเรียกพระเจ้าว่าพ่อ พระบิดา แล้วพ่อคนนี้แหละรักเรา เหมือนกับวันนี้เรามาร่วมพิธีนพวารแด่แม่พระนิจานุเคราะห์ นอกจากเราจะมีพ่อแล้วเราก็มีแม่แล้วแม่คนนี้ก็รักเรา และมีพระเยซูเจ้าเป็นพี่ชายเป็นพระอาจารย์ที่รักเรา เวลาที่เราบอกว่าพระเจ้าลงโทษเนี่ย บางทีมันก็ติดปากนะครับ ตอนเด็กๆเราจะถูกสอนว่าเนี่ยทำตัวดีๆทำบาปเดี๋ยวพระเจ้าลงโทษไม่ได้ไปสวรรค์ จริงๆแล้วพระเจ้าลงโทษเราจริงๆหรือเปล่า พ่อจะไม่ให้คำตอบวันนี้นะแต่เราลองฟังเรื่องราวของประกาศกโยนาซึ่งเป็นเรื่องราวในพระธรรมเก่า เมืองนินาเวขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองคนบาป เพราะฉะนั้น พระเป็นเจ้าก็เลยส่งประกาศกโยนามาเตือนเขา ถ้าเขาไม่กลับใจพระเป็นเจ้าก็อาจจะลงโทษ แต่ปัญหาของโยนาคือ ไม่อยากจะเป็นเครื่องหมายของการกลับใจ หนี พระองค์ก็ลงโทษมันไปเลย ไม่อยากจะไปเตือนเขา เขาสมควรจะถูกพระเจ้าลงโทษนี่ก็คือความคิดของโยนานะครับผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ โยนาก็เลยหนี ในบนเรือเราก็ทราบเรื่องราวนะครับว่าเกิดพายุเนาะก็มีการจับฉลากกันว่าเฮ้ยในพวกเราเนี่ยใครทำให้พระเจ้าเคืองพระทัย ตกฉลากไปที่โยนาโยนาก็บอกว่าผมนี่แหละหนีพระเป็นเจ้าเขาก็เลยถีบโยนาลงทะเลนะฮะ แล้วก็มีปลาใช่ไหมมาคาบแล้วก็พาโยนาไปที่ชายฝั่ง แล้วโยนาก็เดินแบบขอไปที ไปที่เมืองนินาเวแล้วก็ประกาศว่า40วันถ้าชาวนินาเวไม่กลับใจพระเจ้าจะลงโทษ พูดเสร็จแล้วก็ ไม่ได้กลับบ้านนะออกไปนั่งที่นอกเมือง นั่งรอตากแดดตากฝน40วัน เพื่อจะรอดูว่าพระเจ้าจะลงโทษ นี่ก็คือ ความคิดของผู้ศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างที่นั่งรอนั้น ก็ร้อนพระเป็นเจ้าก็ให้มีต้นไม้เล็กๆมาคุมโยนาก็มีความสุขแล้วก็ รอดูพระเจ้าลงโทษ ปรากฏว่าชาวนินาเวกลับใจ แล้วพระเป็นเจ้าก็ไม่ลงโทษแล้วโยนาก็ไม่ happy ทำไมพระองค์ไม่ลงโทษเขา พระเป็นเจ้าก็เลยสอนให้ไอ้ต้นไม้ที่คุมหัวเนี่ย เหี่ยวเฉาไปแล้วเขาก็ร้อนแล้วก็บอกว่าให้ผมตายดีกว่าร้อนจะตายอยู่แล้ว โยนาเอ๋ย ขนาดไอ้ต้นไม้เล็กๆที่เจ้ายังหวงแหนนับภาษาอะไรกับชาวนินาเวที่ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ภาษีภาษา และเราก็เห็นการกลับใจของเขาและเราก็ให้อภัย นี่ก็คือหลุมพรางของพวกเรานะครับ พ่อเชื่อแน่ว่าทุกคนที่มานั่งที่เนี่ยส่วนหนึ่งก็ รู้สึกว่าฉันศักดิ์สิทธิ์นะ ฉันใกล้ชิดพระเห็นไหมมีอีกหลายๆคน อาจจะกลัวหรืออาจจะไม่มีเวลา มาหาพระ อย่างน้อยฉันก็เป็นลูกของพระ ดีนะครับการมาวัดมาวาเป็นลูกของพระแต่ อย่าประมาท ถ้าเราเป็นเหมือนโยนาพระเยซูเจ้าก็บอกคนยุคนี้ชั่วช้าเหมือนจะเป็นคนดีแต่เป็นเหมือนโยนาเลย บอกว่าตัวเองเป็นคนดี อยากจะเห็นคนอื่นถูกพระเจ้าลงโทษ ใครที่บอกว่าพระเจ้าลงโทษอย่างงู้นโควิดเนี่ยพระเจ้าลงโทษเห็นไหมสงครามพระเจ้าลงโทษพวกนี้ ทำผิดพระบัญญัติประการที่2นะครับออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ ถ้าเรามีใครส่งคลิปพระเจ้าลงโทษอะไรเงี้ย น่ากลัวนะผิดพระบัญญัติ เพราะพระเจ้าที่เรารู้จักคือพระเจ้าแห่งความรัก พระเจ้าอยากให้เราเปิดใจรับพระพรของพระองค์ ไม่ต้องรอให้พระลงโทษนะครับ พระเจ้าเป็นความรักเมื่อไรก็ตามที่เราไม่มีพระเจ้าสิ่งที่มาแทนพระเจ้าคือความเกลียด เวลาที่เราไม่มีพระเจ้า พระเจ้าคือความรักและการเมตตาให้อภัย สิ่งที่จะมาแทนพระเป็นเจ้าก็คือ ความเห็นแก่ตัวและความแค้น เวลาที่เราขาดความรักมีความแค้นมีความเห็นแก่ตัวไม่ต้องรอให้พระเจ้าลงโทษนะเราอะลงโทษตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องไปโทษว่าพระเจ้าลงโทษนะครับการที่เรากล่าวว่าพระเจ้าลงโทษเนี่ยผิดพระบัญญัติประการที่สอง พระเจ้าไม่ลงโทษเราเนาะ พระเจ้าอยากจะให้เรารัก ตัวเองแล้วก็รักกันและกัน เวลาที่เรารักกันและกันให้อภัยกัน เราก็รักพระเป็นเจ้าในชีวิตของเรา พี่น้องที่รัก ความดีงามไม่ใช่ความศรัทธาอย่างเดียว ความศรัทธานี้ก็ดีถูกต้องนะครับ แต่เราต้องมีใจมีหัวใจของพระเจ้าด้วย แล้วหัวใจของพระเจ้านี่เราเห็นในแม่พระแม่พระนิจานุเคราะห์ คนดีคนบาป คนไม่รู้จักพระ มาสวดแม่พระก็ให้ นี่ก็คือหัวใจของพระเป็นเจ้า ไม่คิดจะตัดสินลงโทษใคร มีแต่ความรักความเมตตา ก็ขอให้เครื่องหมายของประกาศกโยนาเป็นบทสอนในชีวิตของเรา อย่าไปลงโทษใคร อย่าไปตัดสินใคร ไม่ต้องไปดูบาปใคร ดูบาปเรานี่แหละ แล้วก็บอกว่าฉันแม้ฉันจะอ่อนแอ ฉันจะเป็นคนบาป ฉันสามารถเอาชนะมันได้ ไม่ใช่เพราะกุศลบารมีบำเพ็ญตบะของฉัน แต่เป็นเพราะฉันยอมเปิดใจให้พระเป็นเจ้าเข้ามาเยียวยารักษาในชีวิต และถ้าเป็นไปได้ ฉันก็จะสามารถไปเยียวยารักษาคนอื่น เหมือนกับโยนา ที่ พระเจ้าส่งเขาไปไม่ได้ไปลงโทษนะ เพื่อไปเยียวยารักษาคน เพียงแต่ว่าโยนาเข้าใจผิด คิดว่าพระเป็นเจ้าส่งไปพิพากษาตัดสิน ก็ขอให้ชีวิตของเรา เป็นเครื่องหมายของประกาศกแห่งความรัก มากกว่าประกาศกแห่งการทำลาย ให้เราเป็นเครื่องหมายของสันติภาพ และการให้อภัยในชีวิตของเรา อาเมน